ทุกคนสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับชาว Chao Doi นะครับ เพื่อนเพื่อนนะครับวันทุกคนนะวันนี้เราก็จะพา ทุกคนไปเที่ยวที่ไร่หมูเวียวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเกี่ยวข้าวครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าที่ดอยเขาเกี่ยวข้าวกันยังไงก็ตามไปเลยครับ ไปกันเลยครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงไร่ หมูเวียนแล้วครับ เดินไปสักพักหนึ่งก็ จะถึงแล้วครับไปกันเลยครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงไร่แล้วครับ ไร่หมูเวียนแล้วครับตอนนี้ก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการเกี่ยวข้าวก็ใช้คอนนี่แหละครับเกี่ยวข้าวเพื่อนๆไปชนกันเลยครับ
เขินเขินใหญ่แล้วนะเราหน้าแดงหน้าแดง
หาคือปลานาลอนะ
เพื่อนเพื่อนครับตอนนี้เราก็เก็บได้สองสามมัดนะครับ พอเก็บได้เสร็จเราก็จะหาที่วางนะครับเพื่อนๆจะใช้ฟางครับไอ้โต๊ะข้าวนี่แหละครับวาง วางในนี้ตาแดดในนี้ครับเพื่อน
เดี๋ยวให้มันให้มันให้
ปลาบะมันนะมอ
ๆฮะ
ปลาเดนี่ก็เจอละ
หวานเลยครับเพื่อนๆหวานเลยครับทุกคน
แสดงนอนจะได้แบบนี้เลย ใช่ ได้แบบนี้แบบนี้ ได้อีกชั่วโมงเลย
เพื่อเพื่อเพื่อนครับ ชอบคลิปนี้ไหมครับ เอ่อถ้าเพื่อนเพื่อนคนไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเพื่อนๆสวัสดีครับ